วิเคราะห์ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ปารีสแซงต์แชร์แมงปะทะคลับบรูซ ณ สนามปาร์คเดอแพรง เวลาเที่ยงคืน 45 นาที แปแชร์ต่อลูกครึ่ง สภาพความพร้อมของแปแชร์นัดนี้จะไม่มียูเรียน ดักสเลอร์และเนย์มาร์เนื่องจากอาการบาดเจ็บ ขณะที่เซอร์คิโอ รามอสและอันเดเอเรล่าต้องรอทดสอบความฟิต 11 ตัวแรก นัดนี้แปแชร์ที่เข้ารอบในฐานะทีมอันดับ 2 แน่นอนแล้ว จะจัดชุดผสมแดนกลางเตรียมส่งผู้เล่นสำรองอย่างดีน่า เอ็มบิเบ้ลงทำเกม ขณะที่แนวรุกลีโอเนล เมสซี่น่าจะได้ประสานงานกับตัวหลักอย่างคิเลียน เอ็มบัปเป้และแองเคิล เดมาเรีย ส่วนคลับบรูซต้องรอเช็คความฟิตของรูเบน โพวิเดนกองหน้าที่ยังเจ็บข้อเท้า อย่างไรก็ตามที่เหลืออยู่ในสภาพพร้อมลงเล่น เพื่อที่จะไปยูโรปาลีกในฐานะทีมอันดับ 3 คาดว่าคลับบรูซจะส่งชุดใหญ่ลงเล่นมาในระบบ 4-3-3 3 ประสานกองหน้าเป็นชาวเดเคตเล บาสดอสและโนอาลอง กองกลางมัสลิดและฮันวานาเคนที่จะลงเล่น 30 นาทีสุดท้ายในฐานะตัวสำรอง นัดล่าสุดที่พบกับเชแรง และนัดนี้เขาจะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง แปแชร์ดู drop ไปพอสมควร รวมทุกรายการชนะได้แค่เกมเดียว นัดนี้ลงเล่นเกมที่ไม่มีผลอะไรแล้ว นักเตะแปแชร์น่าจะเล่นกันไปตามจังหวะ ขณะที่คลับบรูซมาสู้เต็มที่เพื่อจะคว้าอันดับ 3 ของกลุ่มไปยูโรปาลีก ที่เวลานี้ต้องลุ้นกับเอเบเรซิกทีมเยือนที่ต้องการ 3 แต้มเพื่อที่จะพลิกสถานการณ์ น่าจะต้องเน้นเกมบุกเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามนักเตะปารีสแย่มา 2 นัดติดในลีกเอิงแล้ว นัดนี้อาจจะต้องเน้นระดับหนึ่งเพื่อเรียกฟอร์มกลับมา เทียบประสิทธิภาพความเฉียบขาด แปแชร์ดูดีกว่า น่าจะบดเอาชนะไปได้ คิเลียน เอ็มบัปเป้ศูนย์หน้าตัวทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์แมงยอมรับผิดหวังนิดหน่อยที่พลาดย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เอ็มบัปเป้กำลังจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยซัมเมอร์ที่ผ่านมาเรอัลมาดริดทุ่มข้อเสนอก้อนโต คาดว่าตัวเลขเกือบๆ 180 ล้านยูโร แต่แปแชร์ตอบปฏิเสธ และปิดกั้นการขาย การย้ายทีมของศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสแม้จะต้องเสี่ยงเสียฟรีๆในช่วงกลางปี 2022 ก็ตาม ศูนย์หน้าที่กำลังจะอายุครบ 23 ปีในวันที่ 20 ธันวาคมนี้เปิดเผยว่าในซัมเมอร์ปีหน้าไม่ว่าตัวเขาจะตัดสินใจเรื่องอนาคตอย่างไร แต่ที่แน่ๆจะเล่นให้กับสโมสรใหญ่อย่างแน่นอน เพราะต้นสังกัดปัจจุบันอย่างแปแชร์ก็ถือเป็นสโมสรใหญ่ของยุโรป มันไม่ง่ายเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ผมจะเล่นให้กับสโมสรใหญ่ มีคนถามผมว่าผิดหวังมากไหม เรื่องพลาดย้ายทีมตอนซัมเมอร์ แรกๆก็มีบ้าง เมื่อคุณต้องการย้ายทีม แต่ผมก็ไม่ได้เล่นอยู่ในดิวิชั่น 3 ซะหน่อย เอ็มบัปเป้ให้สัมภาษณ์กับพรามวิดีโอสปอร์ตฟรองก์ คิเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าของแปแชร์ยอมรับตอนนี้ภาษาสเปนของตนกำลังดีขึ้นอย่างมาก กองหน้าชาวฝรั่งเศสได้ให้สัมภาษณ์กับเทรียงรีแฟนรายการของ Amazon Prime Video ซึ่งมีตอนหนึ่งที่อดีตกองหน้าอาร์เซนอลสอบถามเอ็มบัปเป้เกี่ยวกับระดับภาษาสเปนในตอนนี้ ใช่มันดีมากๆมันเป็นเพราะผมต้องการเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมคนที่มีชื่อเสียงและที่สำคัญวันนี้คุณไม่ต้องการเป็นดาวดังระดับนานาชาติด้วยการพูดได้เพียงภาษาฝรั่งเศสเท่านั้นซึ่งมันไม่สมเหตุสมผล คุณจะต้องรู้สึกถึงการปรับตัวในทุกๆโอกาส นอกจากนั้นกองหน้าแปแชร์เปิดเผยได้ว่าส่วนตัวหวาดกลัวในเรื่องต่างๆมากมาย โดยเฉพาะความล้มเหลวแต่ไม่สามารถประสบความสำเร็จในเส้นทางฟุตบอลได้ กลัวไม่ชนะกลัวผิดหวังเพราะคุณต้องการตัวเองในระดับที่สูงมาก คนอื่นๆมีความต้องการในตัวผมอย่างมากแต่ผมเอง กลับเรียกร้องตัวเองมากกว่าที่คนอื่นต้องการซะอีก คุณคาดหวังในตัวเองสูงตลอดคุณรู้คุณพูดกับตัวเองบอกกับตัวเองฉันทำแบบนี้ไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิดหวังไม่ได้เล่นออกมาแย่มันไม่ดีมันเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนคุณในทุกๆวัน